มากันที่ความคิดเห็นท่านแรกครับ กล่าวเอาไว้ว่า ฉันรู้สึกว่าการเต้นรำในประเทศไทยไม่ได้มีเทคนิคมากนัก เกี่ยวกับการเต้นรำในวัฒนธรรมของพวกเขา เทคนิคไม่ต้องเยอะนะครับ เน้นความอ่อนช้อยและสวยงามนี่แหละครับรำไทยนะฮะ คอมเมนต์ต่อไปครับ นี่คือนักแสดงจากประเทศไทย ฉันได้ดูละครโทรทัศน์หลายเรื่องที่เธอแสดง คอมเมนต์ต่อมาฮะ ประเทศไทยขึ้นอยู่กับสีผิวของครอบครัวว่าจะรวยหรือไม่ และยิ่งขาวยิ่งรวยมาก ยิ่งรวยก็ยิ่งต้องดูแลผิวพรรณตัวเองดีฮะ มีงานมีการที่ดีก็เลยขาวนะฮะ คอมเมนต์ต่อมาฮะ มือคนไทยจะคว่ำได้ตามธรรมชาติ คอมเมนต์ต่อไปครับ การเต้นรำนี้ไม่รู้สึกยาก กุญแจสำคัญคือการมีรูปร่างที่ดี ถ้ามีรูปร่างที่ดีและใส่ชุดไทยก็จะดูเหมาะและดูสวยขึ้นจริงๆครับ คอมเมนต์ต่อมาฮะ